อังคารคลุมโปง PODCAST
จะทำยังไงเมื่อไปกางเต็นท์ ตกกลางคืนสัมผัสได้ถึงความหลอน เพราะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่นอกเต็นท์ ฟังเรื่องขนหัวลุกของคุณโก้ที่มีชื่อว่าเขย่าเต๊นท์
โก้
สวัสดีโก้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่มดดำครับพี่เจมส์ครับพี่แนนครับ
สวัสดีคุณโก้
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
โก้โทรมาจากไหนอะ
อ่าผมเป็นคนราชบุรีครับ
ทำอะไรอยู่ที่ราชบุรี
ผมทำเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับมูเตลูครับผม
อ๋อ
อ๋อเป็นแบบไหนอ่ะเป็นแหวนเป็นสร้อยเป็นอะไร
เป็นสร้อยข้อมือครับผม
อืมอืมอืม
มูเตลูใส่แล้วปังใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตอนนี้ราชบุรีหนาวไหมลูก
ประมาณนั้นครับก็อ่าหนาวครับตอนนี้ก็หนาวไม่ต้องเปิดแอร์เลยครับ
แน่นอนหนูทำเกี่ยวกับมูเตลูหนูทำกำไรเกี่ยวกับมูเตลูเสริมดวงเนี่ยสิ่งที่หนูจะเล่าคือเรื่องอะไรลูก
อ่าเป็นเรื่องของอ่าความลึกลับที่ผมได้ไปเจอมาครับผมที่ตอนที่ผม
ที่ไหน
อ่าไปเข้าแคมป์อะไรเงี้ยเราก็ไปเจอมา
ให้ชื่อเรื่องนี้ว่าเขย่าเต๊นท์
เหตุ เขย่าเต๊นท์เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปนานยัง
ปีที่แล้วครับเดือนตุลา
ไว้
อืม
เธอจะไปเข้าแคมป์อะไรอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่าไม่ครับตอนนี้ผมยี่สิบสี่แต่ว่าผมไม่ถึงว่าผมไปอ่าไปเขาเรียกว่าเหมือนไป
แคมป์จิตอาสาเงี้ยเหรอ
อ่าไปแคมปิ้งอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อ๋อไป
ไม่ไม่
อ่า
เที่ยวแกรมปิ้ง
ไปแคมปิ้งเฉยๆครับผม
อ่ะโอเค
ตอนนั้นไปจังหวัดอะไร
เรื่องราวเป็นยังไง
ที่ราชบุรีเลยครับที่สวนผึ้งอ่าย้อนกลับไปปีที่แล้วนะครับประมาณช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่แบบเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหม
อืมค่ะ
ผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวเราอะไปตั้งแคมป์กันดีกว่าอะไรเงี้ยเพื่อนผมก็เอ้ยโอเคได้อะไรเงี้ยเราก็เลยนัดกันว่าเอ้ยเดี๋ยวไปวันธรรมดานะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีคนอะไรเงี้ยผมก็ได้ทำการคุยกับทางเจ้าของลานกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วว่าอาจจะผมเข้าไปวันนี้นะอะไรเงี้ยผมก็โอนเงินอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
ครับ
แล้วพอถึงช่วงก่อนที่จะไปวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมัน cancel
อืม
มันบอกว่ามันไม่ว่างคือมันติดงานอะไรเงี้ยครับมันก็เทผมแต่ด้วยความที่เราอะจ่ายเงินค่าค่ากางเต็นท์แล้วค่าเต็นท์แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเสียดายตังค์ก็เลยว่าเอ้ยไปคนเดียวก็ได้ว่าไม่คงไม่คงไม่มีอะไรอะไรเงี้ย
โอ้โห
อ่ะผมก็พอขับไปสักพักหนึ่งก็ถึงที่นู่นเนี่ยประมาณสักเที่ยงเที่ยงแล้วผมก็กางเต็นท์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับอ่ามีลูกของเจ้าของลานกางเต็นท์เนี่ยเขาก็เป็นเหมือนเป็นไทยมอญนะนะ
ครับ
อืมอืม
เขาก็มารับผมแล้วเขาก็คุยกับผมนู่นนี่นั่นว่าเอ๊ะมายังไงอะไรเงี้ยผมว่าอ๋อผมคนราชบุรีครับอะไรเงี้ยเขาก็อ่ะโอเคช่วยผมกางเต็นท์อะไรเรียบร้อย
อืม
พอบ่ายๆเย็นๆเงี้ยผมก็ไปกินข้าวเพราะว่าผมหิวละแล้วก็ประมาณสักห้าหกโมงเนี่ยผมก็กลับมาพอผมกลับมาปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มมืดนะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็ไม่มีคนเลยวันนั้นเป็นวันธรรมดาจริงๆ
ครับ
คือ
อืม
ไม่มีคนเลยมีมีเต็นท์ผมเต็นท์เดียว
เต็นท์เดียวทั้งลาน
แล้วมันอยู่แบบใช่คือคือข้างล่างมีเต็นท์เดียวแล้วเต็นท์น่ะเปิดเต็นท์ออกมาเนี่ย
อืม
ข้างหน้าจะเป็นจะเป็นลำธารให้เราลงไปเล่นน้ำได้เลย
โอ้ฮวงจุ้ยดี
อืมอืม
ใช่ครับอ่าผมก็ประมาณทุ่มหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันมืดแล้วมันไม่มีคนจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่า ลูกเจ้าของลานลานกลางเต็นท์อ่ะเขาก็กลับบ้านเพราะว่าเขาเป็นคนแถวนั้นเนี่ยเขาก็เปิดไฟให้ผมมาไฟส้มๆอย่างเงี้ยสองสามดวงผมก็อ่ะโอเคมันประมาณทุ่มหนึ่งเนาะเราก็เข้านอนเลยดีกว่าผมก็คิดอย่างนี้
อืม
เพราะว่ามันมันมันค่อนข้างจะน่ากลัวอะไรเงี้ยเพราะมันไม่มีคน
อืม
อ่ะประมาณสักสองทุ่มผมก็หลับไปแล้วนะเพื่อนผมเนี่ยที่มันเทผมตอนแรกอ่ะมันโทรกลับมาพอมันโทรกลับมาเนี่ยผมก็แบบหัวเสียใส่มันเพราะว่าอ่าด้วยความที่เราหลับไปแล้วอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็บอกเฮ้ยโทรมาทำไมวะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันก็บอกเอ้ยทำอะไรอยู่มันก็บอกเฮ้ยนอนไปแล้วมันก็งงเพราะว่าสองทุ่มแล้วผมนอนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันก็เอ้ยทำไมนอนเร็วผมเลยบอกเอ้ยเนี่ยที่นัดกันไว้เนี่ยที่เทไว้อ่ะคือมาคนเดียวนะอะไรก็บอกมันอย่างนี้
ค่ะ
มันก็บอกเอ้ยเอาจริงเหรอผมเลยเออจริงดิแล้วทำไมไม่บอกอะไรเงี้ยผมก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรแบบไม่ซีเรียสก็อยากมาคนเดียวอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าเอ้ยเออได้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 มันก็วางไปใช่ไหมผมก็ว่าจะเอ้ยเดี๋ยวจะนอนหลับต่อแต่ว่าด้วยความที่เราโดนปลุกมากลางดึกอ่ะ
อืม อืม
มันก็จะหลับยากหน่อยผมก็เป็นคนหลับยากอยู่แล้วผมก็นอนกลิ้งกลิ้งไปกลิ้งมาสักพักนึงอ่ะคือที่ผมบอกว่ามันมีลำธารอยู่ข้างหน้าเต็นท์ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ผมมาได้ยินเสียงคนน่ะกำลังเหมือนเดินหาปลาอยู่ในน้ำ
อืม
อ่าผมก็ได้ยินคนแบบเดินประมาณผมไม่แน่ใจว่ากี่คนนะแต่เยอะอะประมาณสามสี่คน
อืมมันก็จะเสียงแบบ
อืม
ผมก็มันก็แบบ
จ๊อบจ๊อบแจ๊บแจ๊บเนาะ
คือคือน้ำมันประมาณครึ่งครึ่งเอวมันก็แบบวืดมันไม่ใช่แบบจอแจ
อ๋ออ่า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 
อ่ามันมีคน
อ่ามันประมาณครึ่งเอว
อ่าโอเค
เดินอยู่ในลำธาร
มันก็ อ่าใช่ใช่มันก็วืดผมรู้ว่ามันมีเสียงเพราะมันเยอะมากมันไม่ใช่เสียงคนเดียวอ่ะมันก็เดินมาประมาณสักใกล้ๆเต็นท์ผมแล้วว่ามันก็หยุดคือผมว่าพอตอนแรกผมได้ยินว่ามีคนเดินเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะเป็นอะไรสักอย่างแต่ผมว่าไม่ไม่ไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะก็พยายามแบบไม่ให้ตัวเองคิดเรื่องแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอมันหยุดไปเงี้ยผมก็อ่ะได้เวลาหลับแล้วมันก็มีเสียงพม่าคุยกันครับแบบขยงเปียงไม้ปะอะไรไม่รู้
อืมอืมอืม อืม อืม
ไว้
จริงๆ
อ่าเป็นภาษาพม่าล่ะอืม
ผมก็แบบผมก็ ใช่ใช่แต่ไม่ใช่ภาษาไทยผมรู้เลยคือเป็นพม่าคุยกันแบบคือผมรู้แล้วว่ามันต้องมีคนแหละข้างนอกอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยว่าแบบแค่ใจหนึ่งก็คือแบบกลัวว่าถ้าเปิดไปแล้วไปไปเจอคนเนี่ยเราก็กลัวว่าโอ๊ยมันมาหลายคน แต่ถ้าใจอีกใจหนึ่งเปิดไปแล้วไม่เจอใครเนี่ย
อืม
แบบอยู่ไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ยก็คิดอย่างนี้นะ
อืมอืม
อ่าด้วยความที่แบบว่ามันคุยกันนานมากประมาณเกือบสิบนาทีอะผมก็นอนจริงคุยฟังไปคุยอยู่ก็ทนไม่ไหวจริงๆก็เลยแบบอ่ะเปิดไปเผื่อเจอคนเราจะได้แบบรู้สึกว่าเอ้ยเราชื่นใจหน่อยเว้ยแบบอย่างน้อยก็มีคนอยู่อะไรเงี้ย
อ่ะให้มันจบจบ
อ่าให้มันจบๆเลยผมว่ากะว่าถ้าคนอยู่ปุ๊บคือเออเราโล่งแล้วเออมีเพื่อนอะไรเงี้ยเราจะได้นอนต่อแบบสบายๆพอผมเปิดไปปุ๊บเท่านั้นแหละพี่
ครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีใคร
เอ้า
โล่งๆเลยเหรอ
แบบใช่คือเป็นธารน้ำแบบมืดๆอ่ะมืดสนิทเลยแล้วคือมีไฟส้มๆที่ผมบอกอ่ะเรียงเรียงกันอ่ะ
ค่ะ
อ่า
สองสามสองสามดวงอ่ะอ่ะแล้วผมมองในน้ำคือไม่มีอะไรเลยอ่ะซึ่งตอนแรกอ่ะคือก่อนผมเปิดเต็นท์อ่ะ
อืม
มันก็มีเสียงอยู่อ่ะพอผมแบบจังหวะลูดอ่ะแล้วพอออกมาปุ๊บ ผมแหงนหน้าออกไปมองคือไม่มีอะไรเลยเงียบกิ๊บแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อ่า
อืมอื ม
ผมก็แบบ มันไม่ใช่แล้วคือผมรู้แล้วแหละว่าผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบอะไรอะมองโลกในแง่ดีขนาดนั้นว่าเอ้ยเขาคงเดินไปแล้วอะไรเงี้ยคงไม่ใช่ด้วยความที่ผมมาเป็นคนที่ ใจค่อนข้างกล้าผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูนอนอีกหน่อยวะอะไรเงี้ยแบบ
อืม
คงไม่มีอะไรแล้วแหละผมก็นอนไปประมาณสักสิบนาทีผมก็ไม่หลับแล้วก็ผมก็อ่ะขี้เกียจขี้เกียจแบบหมุนละนอนเลยก็นอนจริงๆเลยก็ได้ยินเสียง คือต้องบอกว่าตรงลานกลางเต็นท์ผมเนี่ยมันจะเป็นต้นไผ่ แล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่ๆที่คุมคุมลานไว้ก่อนนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะมีพวกต้นอาใบใบมงใบไม้อะไรเงี้ยกิ่งไม้อะไรเงี้ยมันก็ลงมาแบบทับทับตรงลานอ่ะมันก็จะเป็น
อืม
อืม
พวกใบแห้ง
อืมอืมอืม
อืม
ๆเสร็จแล้ว ผมก็ได้ยินเสียงคนเดินแกรบแกรบอะไรเงี้ยเหมือนคนแบบเหยียบพวกกอไม้กออะไรเงี้ยพวกใบไม้อะไรเงี้ยที่มันแห้งๆแล้วมันก็มาแบบหยุดตรงหน้าเต็นท์คือผมรู้ว่าก้าวสุดท้ายคือมายืนหน้าเต็นท์เลย
อืมใบไม้แห้งอืมค่ะ
อื้อฮือ
คือผมมองขวาคือเขามาอยู่เต็นท์ฝั่งหนึ่งแต่ผมมาหันหลังไปฝั่งนึงคือหันหลังให้เขา
ครับ
อืม
แต่ผมอะไม่กล้าแบบพลิกตัวกลับไปอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีไฟจากข้างนอกส่องมาอยู่แบบเป็นไฟแดงๆอะไรเงี้ย
อืม
คือผมรู้ว่ามันน่าจะมีคนอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นคือผมไม่รู้ว่าเป็นตัวหรืออะไรผมกลัวมากใจดีสู้เสือผมนอนอย่างเดียวผมแบบไม่รู้เรื่องอะไรผมนอน <laughs> แบบพยายามแบบผมไม่มีอะไรแบบคิดอย่างเดียวอะเพราะว่าผมแบบกลัวแต่ว่าขามันแข็งมากอะพี่พี่เข้าใจแบบ
อืม
คนแบบอยู่คนเดียวแล้วกลางป่า
เข้าใจเข้าใจ
อืม
อืม
คือทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็เดินแล้วมันก็หันแบบจ้ำไปต่อเบาๆก็แก้ ก็แก้เสียงก็เริ่มเริ่มเบาเบาเบาแล้วก็หายไปเลย ผมก็ผมไม่มีแล้วแหละแบบเดินเจอมาสองรอบแล้วผมคงแบบ อ่ะโอเคเสร็จแล้ว ผมก็นอนไปอีกประมาณสักห้าหกนาทีคือผมไม่รู้ว่าข้างนอกมีลมหรือเปล่าตอนแรกอากาศมันเย็นมาก
ค่ะ
แต่ตัวผมเนี่ยเหงื่อเหงื่อออกทั้งตัว
อืม
คือนอนไม่หลับแต่คือนอนเฉยๆอ่ะอยู่ดีอ่ะคือเต็นท์เนี่ยมันก็กางอยู่เฉยๆอ่ะนะสักพักหนึ่งมันก็ แล้วเต็นท์มันก็เขย่า
อืม อืม
จังหวะที่มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะผมแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วผมแบบนั่งเอามือชันเข่าเลย คือแบบผมแบบรู้แล้วว่าเฮ้ยมันหนักแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แล้วอืม
อืม
แต่ตอนที่ผมเด้งขึ้นมาเนี่ยผมกะว่าคืนนี้ผมไม่นอนแน่
อืม
แต่คือตอนนี้ผมอะกำลังแบบว่ารวบรวมสมาธิอยู่คือรู้สึกว่าจะเอายังไงดีวะคือคืนนี้นอนไม่ได้แล้ว
อืม
แต่ว่าคือจะกลับบ้านอะมันก็ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ plan ตั้งสติว่าเออระหว่างออกจากเนี่ยไปอะก็เป็นเป็นชั่วโมงเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้คือถ้านอนแบบไม่นอนทั้งวันนั่นก็คงไม่ไหว
ค่ะ
แต่คิดในใจว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะผมคิดในใจกับตัวเองพี่ว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอีกสักอย่างหนึ่งอะกลับเลย
อืม
เท่านั้นแหละคือเท่าที่ผมแบบคิดแบบนิดนึงนะไม่เกินแบบสองนาทีอะเต็นท์มันมีสี่มุมใช่ไหมพี่ผมมาอยู่อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางบนอะเต็นท์ผมมามันเต็นท์เต็นท์สี่คนนะมันใหญ่มาก
ครับ อืม อืมโห
ผมก็แบบพยายามแบบเอาของแบบมาโปะข้างๆแบบไม่ให้เรากลัว
<chuckles> สร้างบาเรีย
แล้วผมเนี่ยหน้าผมเนี่ยมองไปที่เต็นท์อีกฝั่งหนึ่งมันมีหน้าคนน่ะยื่นเข้ามาปุ๊บ
ว้า
ว้าย
แล้วมันก็เด้งกลับไปปั้ง คือคือแบบเต็นท์มัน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 ก็ตึงๆอยู่อะแล้วมันก็เด้งกลับไปปัง
หมายถึงโผล่หน้าเข้ามาเหรอลูก
ใช่ใช่คือมันไม่ได้เปิดเต็นท์อะคือคือเหมือนมันเอาหน้ามามันแนบเหมือนแม่พิมพ์อะอ่ะคือเราเห็นเหมือนแม่พิมพ์นะพี่พี่พี่เข้าใจอารมณ์แบบเวลาเรา
ดันหน้าเข้ามาชิดเต็นท์น่ะ
อืมอืมอืม
เออเออเออ
แบบไปไป
อืม
เออเออ
พิมพ์หน้าปะมันเป็นหน้าคนเข้ามาในเต็นท์แล้วมันก็เด้งกลับไป
อุ้ย
แล้วหน้าที่เราเห็นเป็นผู้หญิงผู้ชายลักษณะเป็นยังไงคะ
ผมแบบ ผมผมก็ไม่รู้
มันเร็วมากเนาะ
คือหน้ามันไม่รู้หรอกผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ตอนนั้นผม ใช่คือแบบ
อืม
แต่มันรู้เป็นหน้าคนโผล่เข้ามา
ใช่คือแบบมันเด้ง แล้วมันก็เด้งกลับไปอ่ะใช่มันเหมือนแบบคนแบบแบบสมมติว่าเออเวลาเหมือนพี่อยู่ข้างนอกอ่ะแล้วพี่ก็เอาหน้ายื่นกับแบบเนี้ยมันก็จะเป็นแบบมนๆโค้งๆเราไม่รู้ว่ามันคือผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
อืม อืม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 
อืม
ครับ
ผมแบบทนไม่ไหวแล้วผมเปิดเต็นท์ออกไปแล้วผมตะโกนถาม ใครครับออกมาได้ไหมผมตะโกนอย่างนี้เลยผมแบบไม่สนใจแล้วเป็นคนหรือเป็นผีผมไม่กลัวแล้ว
ยังสุภาพอยู่ อ่า
แบบผมเห็นแบบคาตาผมแบบจากที่กลัวมากอ่ะจนแบบมันมันมันก้าวแล้วอ่ะแบบ
มันชาละ
อืม ดับเครื่องชนละอ่ะ
เออมันแบบเออมึงมาเลยอะไรเงี้ยผมก็
อืม
ไปปุ๊บผมก็คือแบบว่าปกติเขาจะไม่ให้แบบทักใช่ไหมว่าเอ้ยห้ามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมเปิดเต็นท์ออกไปผมตะโกนลั่นป่าเลยบอกว่าใครอยู่ไหมครับตะโกนแบบลั่นมากอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วผมก็ไม่รู้จะทำไง ไม่มีเพื่อนผมก็โทรหาเพื่อนประมาณเที่ยงคืนนั่นแหละ
อืม อืม
โทรหาเพื่อนคนที่มันเทผมอะผมก็โทร
ค่ะ
อืม
แล้วผมก็เปิดโฟนไว้พอมันรับปุ๊บมันบอกว่ามันคุยกับแฟนมันอยู่ผมไม่พูดอะไรมากผมบอกว่าเฮ้ยมึงกูอะมามากางเต็นท์คนเดียว
อืม
มันก็บอกว่าเออรู้รู้รู้ผมก็เลยบอกว่ากูกำลังเก็บเต็นท์กลับบ้านมึงรู้นะกูเจออะไรแต่มึงไม่ต้องพูดอะไรมากคือมึงพูดมาเถอะแต่กูเก็บเต็นท์แป๊บนึง คือให้มัน
<laughs>
อยู่
พูดอะไร
หาเพื่อนหาเพื่อน
ให้อยู่เป็นเพื่อน
คือผมบอกแบบว่าจะพูดอะไรก็พูดเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งวางเดี๋ยวขอเก็บเต็นท์แป๊บนึงคือมันก็คงรู้ว่าเราจะสื่ออะไรอะ
เออ
อืม
ตอนมาเนี่ยผมเก็บเต็นท์ประมาณชั่วโมงนึงไอ้ผมผมผมกางเต็นท์ประมาณครึ่งชั่วโมงนึง
ค่ะ
เก็บอ่ะ
ตอนกลับอะผมจำได้ว่าผมแบบเก็บเร็วมากพี่
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
ประมาณแบบห้านาทีอะคือแบบคือผมแบบ
นาทีเก็บเสร็จหมดเลย
ปุ๊บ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 คือเราขึ้นไปเลยแล้วพี่เชื่ออะไรคือคือไอ้ตรงที่ลานกลางเต็นท์ผมเนี่ย มันจะเป็นทางต่างระดับคือมันจะเป็นเหมือนทางโล่งๆอันนึงแล้วก็เป็นแบบทางชันขึ้นลงมาเพื่อจะเป็นลำธารแล้วก็จะเป็นที่กางเต็นท์
ค่ะ
ครับ
นะครับตอนผมแบบจังหวะผมกำลังแบบเก็บเต็นท์ขึ้นไปอ่ะโอ้โหพี่ผมหันแบบมองข้างๆอ่ะเวลาผมแบบอ่ะขึ้นไปแบบตรงบันไดแล้วแบบที่เป็นทิศทางผมอ่ะ
อืม
อ่า
คือมันจะเป็นเหมือนศาลาศาลาแล้วเป็นไม้ไผ่อ่ะแล้วมีไฟส้มๆอยู่สามหลังโอ้โหแล้วไม่มีคนอ่ะผมแบบโอ้โห
ครับ
แบบกูนอนได้ยังไงวะเนี่ย
อื
อืม
ม
แบบน่ากลัวมากแล้วผมก็แบบขับรถจากสวนผึ้งอ่ะกลับบ้านเลยคืนนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งถึงอัน
อืม
ค่ะ
นั้นที่ผมเจอมา
แล้วตอนที่ออกไปจากระหว่างที่ออกไปจากลานกลางเต็นท์นะได้หันกลับมามองไหมฮะว่ามันมีอะไรบางอย่าง
ครับ ไม่ ไม่ไม่ผมกลัวเหมือนป่าคำชะโนดผมไม่มองแล้วผม
อืมอืม
อืม คุณโก้แล้วตอนที่เรา
ผมไม่กล้ามองผมแบบปุ๊บปุ๊บไปเลย
ตอนที่เราไปกางเต็นท์นี่มีมีคนอื่นมาเที่ยวด้วยป่ะคะในบริเวณนั้นมีประมาณ
ไม่มี
ไม่ไม่คือวันนั้นคือไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆเพราะว่ามันธรรมดามากแบบไม่มีคน
กี่เต็นท์ อืมเป็นเราคนเดียวเลยเหรอเต็นท์เดียวเลยเหรอ
แบบ ใช่ใช่คือแบบเต็นท์คือคือเต็นท์เดียวไม่เท่าไหร่คือในป่ามันก็ไม่มีใครเพราะว่าเป็นเจ้าของที่เป็นเจ้าของลานอ่ะคือเขาก็
ค่ะ
อืมอืม
มีบ้านส่วนตัวเขาเพราะว่าเขาเป็นคนแถวนั้น
อ่า อ่า
อยู่ห่างจากลานกลางเต็นท์ไหม
อ่าเขาก็ไม่ได้นอนแบบเหมือน อ่าใช่มัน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 คือเขาไม่ได้มี reception เหมือนโรงแรมหรืออะไรเงี้ยคือเขา
อืม
อืม
ก็จะกลับบ้านคือเขามาแค่มาช่วยกางปุ๊บเขาก็คุยกับเรานิดหน่อยแล้วเขาก็กลับอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อื
อืม
มคุณโก้ก่อนกางเต็นท์เนี่ยเขาจะมีความเชื่อก็คือต้องแบบเหมือนไหว้เจ้าที่
อืม
อ๋อ
หรือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้างไหม
คือไม่ได้ทำอะไร
อ่
อืม
ก็คือเราไม่
า
ใช่
ได้ทำอะไรเลยแหละ
กะไปชิว
ใช่คือผมเนี่ย
อืม
แบบว่าผมเป็นคนที่กลัวไหมก็มีมีความกลัวนิดนึงแต่ผมเป็นคนที่ค่อนข้างแก่นเออมาก็มาเถอะไม่ได้อะไรเงี้ย
อยากรู้
ๆอืม
ใช่ใช่เป็นคนที่แบบว่าเอ้ยขอลองหน่อยอะไรเงี้ยแต่คือเราไม่ได้แบบว่าเชิญท้าทายนะเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเรามานอนคนเดียวอ่ะ
อืม อืม
เราไม่ได้มีความกลัวแบบเป็นทุนเดิมอ่ะเรานอนได้ไม่มีปัญหาคิดอย่างนั้น
อ่า
อืม
อ่า
แต่ดันเจอไปหลายดอกเหมือนกัน
อ่า ใช่ ใช่แต่แต่เจอแบบโอ้โหติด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 อย่างที่ผมแบบโอ้ไม่ไหวกลับดีกว่า
เอาคุณแล้วเครื่องรางของขลังของคุณไม่ช่วยอะไรไม่ได้เหรอ
ไม่
กับตัวเองเนี่ยคือผมจะใส่เป็นแค่แบบเสริมแบบเรื่องนู้นเรื่องนี้เฉยๆ
อืมอืม
อื
ใช่
อ๋อ
ม
แล้วก่อนหน้านั้นนะเมื่อปีที่แล้วผมก็ยังไม่ได้ทำ
อื
เพิ่งมาเริ่มทำใช่
ม
เจอผีก่อนแล้วค่อยทำ
ครับ ใช่ครับผม
อืมอืมอืม
อืมไม่มีสายกันนะเนาะมีแต่สายเสริม
ใช่ ใช่ครับไม่มีใครกัน
โอ้ถ้ากันได้ก็ไม่มีคนเจอผีแล้วล่ะ
<laughs> ค่ะน่าจะเป็นประสบการณ์ที่แบบใครที่จะไปเที่ยวแคมปิ้งก็
นะ ต้องคิดกันสักนิดหนึ่ง
ก็ต้องหาเพื่อนไปด้วยอ่ะไม่ควรไปคนเดียวอะเนาะ
คือ ใช่ครับอย่าไปคนเดียว
เออ ค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะคุณโก้
ใช่ครับ
นี่คือเรื่องเขย่าเต็นท์
ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณค่ะ
เนาะขอบคุณ
ับ
สวัสดีค่ะ
มากๆจ้า
อังคารคลุมโปง PODCAST